วัวหนีจากโรงเชือด เตลิดขึ้นทางด่วน มีชีวิตในฟาร์มแสนสุขแล้ว วัวหนีโรงเชือด เตลิดขึ้นทางด่วน ดิ อินดิเพนเดนต์ รายงานเหตุการณ์ระทึกขวัญบนทางด่วน ลูกวัวเพศผู้อายุไม่เกินหนึ่งปี หนีออกจากโรงเชือดในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา และวิ่งเตลิดไปบนทางด่วนเมเจอร์ดีแกน ใกล้กับสนามกีฬาแยงกีกว่าครึ่งชั่วโมง ท่ามกลางสภาพการจราจรแน่นหนาแฮนเซนโฆษกศูนย์ดูแลสัตว์นครนิวยอร์กกล่าวว่า วัวคงเครียดมากๆ มันทั้งดิ้นไปมาและเตะอากาศอยู่ใกล้กับที่กั้นกลางถนน ขณะที่รถเคลื่อนผ่านตัวไปอย่างช้าๆ ก่อนถูกจับไปอยู่ที่สถานีตำรวจนิวยอร์ก ซึ่งตำรวจตั้งชื่อให้ว่าเมเจอร์ดีแกน ตามชื่อถนนที่มันกลายเป็นข่าวโด่งดังทางโทรทัศน์และสื่อสังคมออนไลน์ไปแล้ว ลูกวัววิ่งหนีไปทางออกหมายเลขหก ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร กว่าเจ้าหน้าที่จากหน่วยฉุกเฉินจะมาถึงและให้ยาสลบแล้ว จึงจับมันมาส่งที่ศูนย์ดูแลสัตว์ในย่านฮาเลมต่อมาเจ้าวัวน้อยถูกส่งมาที่ศูนย์ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันพาสุนัขออกจากสนามด้านหลังของศูนย์ เพื่อทำเป็นที่อยู่ของวัว พร้อมหาฟางมาให้กองหนึ่ง มันจะได้เป็นอิสระอยู่เงียบๆ เพราะปศุสัตว์ที่หนีออกมามีความเครียดสูง เพราะพวกมันรับรู้ได้ถึงอันตรายที่จะได้รับ อีกทั้งสัตว์อาจไม่คุ้นกลิ่นของสถานที่ใหม่ และไม่มีสัตว์ประเภทเดียวกัน ทำให้เกิดความกลัวส่งผลให้ฮอร์โมนอะดรีนาลีนพุ่งขึ้นสูง เฮนเซนบอกว่าปลายทางของวัวตัวนี้จะถูกส่งไปในเขตอภัยทานสัตว์สกายแลนด์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์เหมือนกับแพะและแกะก่อนหน้านี้ ส่วนแกะอีกตัวหนึ่งถูกส่งไปเขตอภัยทานสัตว์ในนครนิวยอร์ก ซึ่งนักแสดงตลกโจน สจวตเป็นผู้สนับสนุน การส่งสัตว์หนีเอาตัวรอดไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์เป็นการปฏิบัติตามมาตรฐาน เพราะโรงเชือดมักตั้งอยู่ติดๆกัน ทำให้การระบุว่าสัตว์ที่หนีไปเป็นของโรงเชือดใดทำได้ยาก ด้านเอลลีเฟดแมนเทเลอร์ ประธานองค์กร Waterford Animal Rights ระบุว่าโรงเชือดประมาณ แปดสิบ แห่งในนิวยอร์ก ตลอดปีที่ผ่านมาทางศูนย์ เอ ซี ซี ได้รับแพะ สาม ตัว หมู เจ็ด ตัว และแกะ หนึ่ง ตัว แต่ สิบ วันมานี้มีทั้งแกะตัวหนึ่ง แพะ สอง ตัว และวัวอีกตัว เหมือนภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องชิคเก้นรันวิ่งสู้กระตักสนั่นโลก ซึ่งสัตว์ทั้งหลายวิ่งหนีเอาตัวรอด โฆษกหญิงกล่าวว่าโรงเชือดปฏิเสธไม่รับคืนแพะตัวหนึ่ง ซึ่งทางศูนย์ได้รับมาเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคม แม้คนจับแพะได้นำมันไปส่งให้โรงเชือด แต่คนเชือดบอกว่าไม่ใช่แพะของเขา ดังนั้นผู้ที่จับแพะได้จึงนำมาส่งที่ศูนย์ เอ ซี ซี ศูนย์ดูแลสัตว์แห่งนี้เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ขณะนี้ดูแลแพะหนึ่งตัวที่พบในบรองซ์และแกะอีกหนึ่งตัวที่พบบนทางด่วนกาวานัท ย่านบรูคลิน เมื่อวันพุธที่แล้ว เจ้าหน้าที่ตั้งชื่อแพะว่าบิลลี่ และแกะมีชื่อว่าพิทูเนียช่วง สิบ วันที่ผ่านมานี้ แฮนเซนพบว่าสัตว์จากฟาร์มที่วิ่งหนีอยู่บนถนนในนิวยอร์ก มีจำนวนมากผิดปกติ ยากแก่การอธิบาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ